ใช่ครับ Yes อ่าคุณร้านกี่ดังใช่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 ใช เท้ากันใหญ่เลยครับคุณผู้ชมครั Yes. yes. Yeah, oh, really I nice. will run that. Okay, really? Yes. <laughs> yeah, I run in the morning. We have a 5K oh, really? for our trade show. Yes. Yeah, we do the trade show there. Ah, okay. About food? Uh, about food, food. ingredients? yes. Yeah. yes. Oh, that's I just awesome. went there today. You think that's today? No, yeah, but I, I went to the other event, but I oh, saw okay. the food show. Okay, tray. yes. Okay, yeah, so how long do you be in Bangkok? Uh, through Saturday. Wow, okay, have a good time. Thank, thank you very thank much. Thank you. Thank you. Bye. bye. Have good night. มาจากลอนดอนมางานฟุตชว์ที่ศูนย์สิริกิจนี่น้ำก็ดันขึ้นเหมือนกันเจ้าอวาดเราเลยไม่ได้ท่านเลยไม่ได้อลอยเจ้าวาดบรรทมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ในช่วงกลางวันฮะคุณสมชายก็ได้เดินทางไป ดูน้ำท่วมกับที่แดงมานะครับในหลากหลายจุดก็เราได้ถ่ายทอดสดไปแล้วแล้วก็มีการเดินทางไปยังวัดปทุมเพื่อดูสายน้ำลังสิตนะฮะลังสิตปทุมดอนเมืองหลักสี่นะครับคุณผู้ชมบางเขนด้วยนะครับผมคุณผู้ชมพัทม so า,ารังสิเตเมื่อกี้เมื่อกี้เจอออสเตรเลียไม่ค่อยแฮปปี้โอ้ไม่น่าคือเขาเป็นพวก นักวิชาการเรื่องใครไม่เช n g อโอ้นียผมใครไม่เช n g e